ฝั่งไม่พอยุ่งเยอะนะ
เออแก้ว
เป็นติดไง
ไม่ต้นต้นหนึ่งสิบปีนี่ต้นละสิบ
นี่คืองานวันเกิดครบรอบปีที่
ใจยิก
แซยิดแซยิด
เท่าไหร่ครับ
แซยิดแซยิดหกสิบ
ไอ้เท่า
เฮ้ยพยันพยันพยัน
อ่า
อ่ะอธิษฐานก่อนเป่าเค้ก
อันมึง
มีความสุขมากมาย
สาธุประดิษฐ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ขอให้คนมีจริงกับกูทุกทีเลยวะ
เทียนหมด
แล้วจูดี้เอาไปเอาไปใกล้หน้าทีเลย
โอ้โหเป่าทีเดียวดับเลย
แรงยังเหลือ
แรงยังเหลือ
อ่าตอบแล้วผมให้ผมครับ
เทียนเอาต่อยไม่เอาเทียนเอาเทียน
เอาตัดมาแล้วรออยู่
ท่ามกลางความปลื้มใจ
มาแล้วมาแล้วนี่รออยู่
นานๆจะเกิดกับเขาสักที
ความในใจอันนี้แก้ว
บอกความในใจกับเพื่อนหน่อยครับ
แก้วรักอาร์ต
จะสารภาพกับใครก็ตรงนี้เลยครับ
เป็นคนดีสักทีจะได้เจอคนดีๆวะ
เฮ้ยที่มันเจอคนดีงั้นแหละแต่มันน่ะไม่ดีเอง
เออแก้วมึงไม่ดีเอง
เมื่อวานความลับแฉแล้วเมื่อวานไปเจอเพื่อนมัน
แล้วเป็นไง
บอกมึงรู้ไหมแก้วเมื่อก่อนเป็นไงโอ้โหมันไม่งสุดๆคบมันได้ไง
ขาวปาก
ว่า
เฮ้ยหลับไปแล้วรอบนะถือว่าหลับแล้ว ไม่หลับแล้วนะ
ไอ้นี่ตัว
โอ้ยยังไม่ทันตัดเลยดูดิ มีดไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้โอ้โหเอามาไว้ไหน
โอ้บินด้วยโอ้บินบิน
เอาบินค่าเค้กไปด้วย
เก็บไว้แก้วไว้
เอ้ยใบเสร็จอยู่ที่พี่ไว้เออเดี๋ยวใบเสร็จอยู่ที่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บไว้แก้วไว้ละ
พี่นิดพี่นิดไม่น่าโทรเลยบอกแล้วที่ไปนานมีเล่น เรื่องเรื่องไปหาร้านอยู่
พี่หาร้านอยู่
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
อันนี้
ไอ้อาร์ตอธิษฐาน
พี่หาไม่เจอร้าน
เอาละครูสร้างครูสมเอาแล้วไงเอาแล้ว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ผัวพอให้เมีย
เอออย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
บังหมดเลยบังหมดเลย
โอ้โห
ตัดเค้กไม่เป็นนะ
ไม่เคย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 ตัดเค้ก
ไม่เคยตัดเค้ก
ไม่เคย
ตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่ง
เคยสับหมูสับปะล่ะอย่างนั้นเลยซอยอย่างนั้นเลย
เริ่มตรงนี้เลย
เขาตัดนะ
เออเริ่มตรงนี้เลยให้อะไรมา
ตัดได้แรงเลย
น้ำเอาอะไรบอกว่า
นี่คือภาพนี่คือภาพคู่คู่รัก
เฮ้ย
ประตูเรียกตรงท่าผา
เลียดิ
คู่หน่อยแล้ว
เลียดิผัดกันเลียดิ
น้องหรือจาน
ฮะ
ชีสโอ้โห
เฮ้ยกูว่าแก้วแม่งเช้าอ่ะ
อย่าเดี๋ยวกูไม่ได้กิน
เต็มตลอด
เฮ้ยอาร์ตเลียเอออาร์ตมึงรักเพื่อนป่ะล่ะ
อาเลียออกอาเลียออกร้านเลียออกร้านเลียออก
อย่าเล่นกันเดี๋ยวกูไม่ได้กิน
พวกเรารู้ว่าเล่นไงแต่อาเลียออกจะได้มีภาพสวยๆไว้ดูไง
ให้กูกินก่อน
ดีเลยกูยังไม่กินข้าวเลย
แล้วก็แล้วก็ซอยแล้วก็เสียบเลย
อิ่มเลย
ซอยเสียบเลย
ตัดยังไงเนี่ยใหญ่ไป
นะครับเอาแก้ว
ไปที่ไหนล่ะ
ซอยเลย
ตัดที่ไหน
ดูคนเนี่ยแหม
โอ้โห ตัดให้กัน
เอาละ
ที่บ้านมีโรตารี่ก็
เออ
จับมืออยู่แล้ว
ไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
มือด้วย
อุ้ย
ผัว
พรุ่งนี้ลง YouTube เลยนะ
ผัวต้องช่วยเมีย
อะไรนะครับ
ผัวต้องช่วยเมีย
อ๋อ
กินนมแป้งชอบกินเนย
รู้สึกว่ารู้สึกว่าอยากกินมาก
ครับตอนนี้ยังไม่อ้วน
จ้ากินเข้าไปเรื่อย
โอ้โห
โอ้โหด้วย
ไม่ชิงเลย
เร็วมากเว้ยกูด้วย
อ่ะช้อนมีแค่เนี้ยอันนี้แหละ
เจลลี่ไหมหนู
ได้ได้
เจลลี่ไหม
อืม
เจลลี่ไหมอืม
เออเฮ้ยแผ่นซีอยู่นะ
ดูรถ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอขอบ้างไหม
ได้ที่ซ้ำไปซ้ำมา
เออแล้วไอ้ไอ้ภาพ
ไม่เอาแผ่
นั่นลงหมดยังเนี่ยไอเอ็กได้ลงยัง
เอง
เอาเอง
ลงแล้วลงแล้ว วันนี้ผมลงดูแล้วผมดูดูเห็นเลย
ลงแล้วเหรอ
ยังยัง
ไม่ดูเลย
ยัง
บอกแล้ววันนี้ไม่ได้เข้าบอร์ด
ลงในเครื่อง
ลงในเครื่อง
เฮ้ยแล้วเรื่องที่ให้ส่งไปนั้นส่งหรือยัง
อะไรฮะวันนี้ผมยังไม่ได้เข้าบอร์ดเลยครับบอร์ดวีโก้ไทยแลนด์
วันนี้ท่านประธานหายไปไหนไม่รู้
ข้างๆข้างๆครับ ข้างๆแก้มด้วยครับเหลืออีกครับ
เรื่องรู้ว่า
ใครวะ
เรื่องงานเกิดแก้ว
บาท
ผมแม่งนึกว่าจะมีปัญหาไหม
ไม่เข้ามาเลยเลยโทรไปบอกเลยเนี่ย
อร่อยไหม
ทำอะไรล่ะ
เข้าไปทำอะไรเรากูอยู่ในที่แต่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลย
ก็ใช้ได้นะพี่ว่า ไม่ผิดหวัง
สัมภาษณ์กับ
ทะลุผมมาสี่หมื่นแล้วเนี่ย
อาร์ตมึงกี่ชิ้นแล้วอาร์ตกี่ชิ้นแล้ว
ชิ้นเดียว
มึงชิ้นที่สาม
รู้สึกยังไงข้างครับสำหรับวันเกิดปีนี้
หมอเหรอ
ดีใจมากครับไม่เคยมี
จะดีใจมากกว่าถ้าเมื่อกี้อาร์ตเลีย
เออ
ตกทางกู
อ่ะเดี๋ยวให้น้อง
เฮ้ยแล้วกูขอกินตุ๊กตาหมีแพนด้า
กินให้หมด
โอ้
ยอมแพ้ยกให้
ดีมากเลยไม่แดกเหล้าอ่ะ
เอกได้ไปฝากใน YouTube นะ
ฮะเดี๋ยวนี้มันต้องไฮเทค
แน่ๆนะวันนี้คือผมมาท่านลองนะจบ
อ้าว
เอกต้องไปลากถึงบ้าน
รถผมไม่ได้มานะผมมารถทดลองเนี่ยวันนี้รถทดลองนะทดลองเปลี่ยนสีมา
ดูสี สีบอลมาก
ห้ามมีรูปลงอะวันเนี้ย
สี่อีนะแม่งไหนเปลี่ยนเป็นฝาดำไปแล้วเอกแม่งไอ้กี่ทีแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลย